สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในฟิเลโมนบทที่1ข้อ23ถึงข้อ25ตอนนี้เป็นการพูดถึงเรื่องของการลงท้ายจดหมายของท่านอาจารย์เปาโลนะครับแต่ในวันนี้เราจะได้ข้อคิดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน2ระดับด้วยกัน นะครับอันที่1ก็คือผู้ร่วมงานที่ทนทุกข์ด้วยกันอันที่2ก็คือผู้ร่วมงานที่คอยสนับสนุนนะครับมันมีหลายระดับด้วยกันนะครับตอนนี้เรามาดูด้วยกันจากพระคัมภีร์บอกว่าเอปราฟัสผู้ถูกขังร่วมกับข้าพเจ้าเพื่อพระเยซูคริสต์ฝากคำทักทายมาอย่างท่านมาระโกอาริสทาคัสเดมัสและดูกาซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของข้าพเจ้าก็ฝากความทักทายมาอย่างท่านด้วยขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระเป็นเจ้าดำรงอยู่กับจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายเถิด ตอนนี้ได้พูดถึงผู้ร่วมงาน2เรื่องด้วยกันก่อนจะจบลงท้ายด้วยการขอพระพรจากพระเจ้าเนี่ยนะครับผู้ร่วมงานประการแรกก็คือผู้ที่ทนทุกข์ด้วยกันเปาโลให้เกียรติคนที่ทุ่มเทกับงานนี้แน่นอนว่า เอปราฟัสเป็นคนที่คอยดูแลเปาโลและยอมลำบากด้วยกันกับเปาโลติดคุกด้วยกันกับท่าน ท่านฝากความคิดถึงมาอย่างฟิเลโมน แสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดการร่วมมือกันในการรับใช้พระเจ้าและเปาโลให้เกียรติในฐานะทนทุกข์ด้วยกันกับท่านเพราะว่าณเวลานั้นเขาได้แสดงถึงการทุ่มเทอย่างแท้จริงเวลาที่เราจะยกใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่พิเศษไม่ใช่ทำตัวเด่นนะฮะก็ต้องให้เกียรติเขาในฐานะที่เขาเองได้ทุ่มเทในสิ่งเหล่านั้น นะครับอันที่สองครับเป็นผู้ร่วมงานทั่วไปที่คอยสนับสนุนเปาโล มาระโกเป็นคนที่คอยดูแลเปาโลครั้งหนึ่งเคยหนีจากเปาโลไปแล้วกลับมาร่วมทางกับเปาโลและเปาโลชอบมาระโกที่คอยสนับสนุนเปาโลอย่างดีนะครับดูแลเปาโลได้อย่างดีคนที่สองก็คืออาริสทาคัส อาริสทาคัสเองเคยเป็นคนถูกจองจำพร้อมกับเปาโลเหมือนกันแต่ว่าในครั้งนี้ไม่ได้ถูกจองจำเปาโลจึงแยกเอปราฟัสออกจากอาริสทาคัสเพราะว่าอาริสทาคัสณเวลานี้ไม่ได้เป็นเหมือนกับเอปราฟัสเห็นไหมครับในเวลาของคนเราคนหนึ่งอาจจะเคยทุ่มเทมาก่อนหรือยังไงก็ตามเราต้องแยกออกจากกันไม่งั้นคนที่ทุ่มเทกับเราณวันนี้จะหมดกำลังใจได้เพราะอาริสทาคัสเคยถูกยกแล้วว่าเป็นผู้ที่ร่วมทุกข์กับเปาโลถูกจองจำด้วยกันในโคโลสีบท4ข้อ10นะครับแต่มาตอนนี้ณเวลานี้ไม่ใช่ นะครับต่อไปลูกาเป็นแพทย์เป็นคนร่วมทางคนสนิทของเปาโลแต่เป็นแค่คนร่วมทางไม่ได้โดนจำคุกด้วยกันเป็นคนมีการศึกษาสูงมีความแตกต่างนะฮะเปาโลถูกแยกขังและเขาคอยสนับสนุนอย่างดี ส่วนเดมัสก็เป็นผู้ร่วมงานที่ดีครับแต่พอต่อมาก็ทิ้งเปาโลไปแต่คงจะเป็นหลังจากนี้ครับหลังจากเขียนฟิเลโมน เนี่ยก็ตามอยากจะหนุนน้ำใจว่าผู้ร่วมงาน2ระดับเราต้องยอมรับว่าให้ทุกคนเหมือนกันคงไม่ได้หรือในเวลาเดียวกันคงไม่ได้คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทณเวลานี้พอต่อมาอาจจะไม่ใช่นะครับเพราะต่อมาอาจจะหนีก็ได้ดังนั้นเองสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเวลาที่เราจะต้องให้เกียรติผู้ร่วมงานของเราเราต้องดูณเวลานั้นว่าเวลานั้นเขาเป็นยังไง ตอนนี้เอปราฟัสเป็นคนที่ทนทุกข์ด้วยกันเปาโลให้เกียรติเอปราฟัสแยกเอปราฟัสออกมาในข้อ 23 ส่วนอาริทาคัสเคยทนทุกข์ด้วยกันมาก่อนท่านก็แยกไว้อีกอันหนึ่งเนื่องจากว่า นั่นคืออดีตของเขาเราดูปัจจุบันของเขาครับที่เขาทุ่มเทแต่ไม่ได้หมายความว่าลืมอดีตนะครับยังพูดถึงแต่ว่าแยกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งมา ส่วนเดมัสต่อมาก็หลงหายนะครับเราอย่าไปพูดถึงเรื่องตอนที่เขาหลงหายเพราะว่าณเวลานั้นเขายังเข้มแข็งกับพระเจ้า ยังไงก็ตามขอหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่า เวลาเราร่วมงานกับคนต้องมองภาพทั้งชัดเจน นะครับณเวลานี้เขาเป็นยังไง อดีตเขาเป็นยังไงต่อไปเราไม่รู้แต่เราดูให้ชัดเจนนะครับอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้อคิดจาก การลงท้ายจดหมายของเปาโลทำให้ข้าหลาย ได้คิดถึงเรื่องของการร่วมงานที่ดีที่เอปราฟัสได้ทุ่มเทกับเปาโลขณะเดียวกันท่านเปาโลก็มีทีมที่คอยไปกับท่านแม้อยู่คนละระดับแต่พวกเขาก็ไปด้วยกันกับท่านเสมอ ขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาที่ข้าหลายเมื่อร่วมงานกับใครก็ตามข้าหลายสามารถจะแยกแยะอย่างชัดเจนเพื่อจะรู้ว่าณเวลานี้เราจะเป็นต้องอธิษฐานเพื่อเราจะเป็นต้องให้การดูแลเขาอย่างไรอย่างชัดเจนด้วยจึงวิงวอนด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ